เป็นการชกในคู่ที่ ยี่สิบห้า นะครับ ก็เป็นการชกของรัสเซียกับนักชกไทยนะครับ ดูการเปิดตัวนิดนึงนะครับ มาแล้วนะครับนักมวยรัสเซีย
นักมวยมุมน้ำเงิน สายลมอาดีจากประเทศไทยทีมเอ
ทางด้านมุมน้ำเงินนะครับ สายลมอาดี เป็นนักมวยที่เรา รู้จักกันเป็นอย่างดีนะครับมีประสบการณ์เยอะ นะครับผ่านสังเวียน ระดับ สุดยอดของโลกมาหลายสังเวียนทีเดียวครับอาจารย์ครับ
เป็นนักมวยที่ต่อยโอลิมปิกเกมมาแล้วสองครั้งนะครับ
ครับ
แล้วก็ต่อยตั้งแต่รุ่น ห้าสิบเจ็ด กิโลกรัมจนมาถึง น้ำหนัก หกสิบ กิโลกรัมครับ สมัยชกมวยไทยเนี่ยใช้ชื่อสายลมราชานนท์ครับ
ครับ
ครับนี่แหละครับสายลมอาดีนักชกชุดโอลิมปิกของไทยครับที่จะไปล่าเหรียญในโอลิมปิกเป็น รถกระบวนสุดท้ายครับถ้าคราวนี้ไม่ได้ก็ต้องเลิกโดยปริยายครับเพราะอายุก็ได้เกณฑ์ที่ต้องต้องหยุดแล้ว
อืม อืม
ครับก็ถือว่าเป็นโอลิมปิกเที่ยวสุดท้ายของสายลม ครับสายลมนี่ในระดับโลกเขาอยู่อันดับที่สี่ นะครับของโลก นะครับเมื่อวันนี้สายลมก็ชนะวิกเตอร์นะครับ จากประเทศคิวบามาด้วยคะแนนสองต่อหนึ่ง
ครับ
ครับถือเป็นนักมวยที่มีประสบการณ์สูงคนหนึ่งครับของทีมชาติไทยในชุดปัจจุบันครับ
ครับจะเป็นนักของเหรียญทองชิงแชมป์เอเชียที่จอร์แดนเหรียญทองไชน่าโอเพ่นที่ประเทศจีนและเหรียญทองที่ประเทศไต้หวัน
ยกที่หนึ่งนะครับ
ครับผู้ชี้ขาดคนนี้ก็มาจากประเทศฟิลิปปินส์
ก็เชียร์ ครับ เชียร์สายลมกันนะครับ ทางด้านมุมน้ำเงินโอ้โหแต่รัสเซียมาดุเลยนะครับ แต่ดูค่อนข้างมั่วเหมือนกันนะครับช่วงนี้
<laughs>
ครับ
เป็นมวย
ยังนะครับ
เดินเข้ามา
ปีเตอร์วอชเลฟนะครับจากรัสเซีย
ครับ
แต่ดูหน้ายังอ่อนนะครับประสบการณ์อาจจะยัง
ครับ
ต้องดูครับว่า จะผ่านมวยเก๋าอย่างสายลมได้หรือเปล่า
ครับ
เมื่อวานนี้ครับก็ปีเตอร์นี่ก็ชนะเจมส์บาริกี้นะครับจากฟิลิปปินส์มานะครับด้วยคะแนนสามต่อศูนย์
อืม
นะครับสายลมเสียหลักและล้มลงไป
เดินเข้ามาหานะครับทางด้านรัสเซีย สายลมยังรอจังหวะหมัดขวาได้ทีหนึ่งขวาอีกทีหนึ่ง รัสเซียเองก็แหมท่าทางจะไม่น่าจะกลัวไม่น่ากลัวเท่าไหร่นะครับ สายลมมีหมัดขวาสวย ดักขวาอีกทีหนึ่ง
อืมต่อยหนึ่งสองชุดนี้ได้สวยครับสองจังหวะเข้าหมดเลยนะครับ
ครับ
ครับในการแข่งขันคราวนี้เนี่ยเราเป็นการทดสอบสายลมด้วยเพราะสายลมนี่มีอาการป่วยนะฮะแล้วก็พักฟื้นเพราะว่าเป็นเม็ดโลหิตเลือดต่ำ
อืม
นะครับมักจะเหนื่อยเร็ว เมื่อวานนี้ก็ได้สัมภาษณ์สายลมแล้วว่าตอนนี้ดีขึ้นเยอะเลยครับเกือบร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วเพราะต่อยสามยกไม่เหนื่อยเมื่อวานจากสังเกตนะครับ
อ๋อ
อย่างนี้ต้องดื่ม
อืม
เอ็ม หนึ่งร้อยห้าสิบ กับแบรนด์ซุปไก่เยอะๆหน่อยนะครับ
อ่าแล้วถ้ามีเงินไปฝากที่ไหน
ก็กรุงไทยสิครับ
โอ้โหเอาเลย
นะ แล้วก็มาให้พวกเรากู้ด้วยครับ
เอาเลยครับ ครับ แหมบนเวทีตอนนี้สายลมยังยังคุมเกมอยู่นะครับหนึ่งสองเข้ามา รัสเซียเองก็ยังมั่วอยู่นะครับตอนนี้ โดนหนึ่งสองของสายลมดักไปทีหนึ่ง
ครับรัสเซียเขารู้ครับว่าเขาต่อยกับอันดับสี่ของโลกนะครับแรงกิ้งของไอ้บ้านนี่จะต้องชกยังไง
ครับ สายลมเองเนี่ยต้องประคองเรื่องการควบคุมการหายใจนะครับ
กรรมการเตือนตัดคะแนนแล้วครับห้ากอดใช่ไหมครับ
ตัดคะแนนแล้วครับ
เอา
ครับตัดคะแนน
กอดเยอะครับ กอดเยอะเกินไปนะครับโดนตัดคะแนน
ครับ
อาจารย์ครับตัดคะแนนอย่างนี้จะออกยังไงครับตัดกี่คะแนนครับ
ครับในการตัดคะแนนเนี่ยกติกาบอกแล้วว่าผู้ตัดสินทั้งห้าคนเนี่ยที่ให้คะแนนอยู่ไม่มีสิทธิ์ตัดคะแนน
อืม
นะครับมันก็ตัดเขาตัดมาทางเดียวทาง supervisor หรือผู้คุมการแข่งขันแต่คะแนนหนึ่งครั้งเนี่ยเขาจะไปตัดคะแนนตอนที่คะแนนรวมเมื่อสามยกเสร็จสิ้นลง
อ๋อ อ๋อ
เช่นสายลมชนะมาสามยกเนี่ยนะครับ
ครับ
สามสิบคะแนนเนี่ยถูกตัดหนึ่งครั้งก็เหลืออยู่ยี่สิบเก้า
อืม
นะครับเขาจะมารวมคะแนนตอนหลัง
อ๋อ ถ้ามียี่สิบแปดก็เหลือยี่สิบเจ็ด
ครับ
ใช่ครับ
ครับ
จากการตัดคะแนนหนึ่งครั้ง
นะฮะ
แต่สายลมก็กอดเยอะไปจริงๆนะครับ สังเกตดูพอติดตัวเขาจะกอดไว้ก่อน
ครับนี่ฮะนักมวยไทยไม่ได้เป็นอย่างนี้อ่าเราจำมาได้ไหมวุฒิชัยมาสุข
ครับ
ตะวันชิงที่เกาหลีในรุ่น หกสิบสี่เนี่ยเราถูกตัดคะแนนในยกที่สองก็เรียกจากการกอดเนี่ยแหละครับ
ครับ แต่สังเกตดูสายลมนะครับอ้าว โมโหนะครับ
ตัดคะแนนแล้วครับตัดคะแนนแล้วครับ นะฮะ
ตัดคะแนนเลยเหมือนกัน
นี่ฮะเขาตัดมาที่ supervisor นะฮะตัดมา
ต้อง เรียกว่าต้องคุมอารมณ์ตัวเองด้วยนะครับต่อยมวย
หมดยกแล้วครับหมดยกเดี๋ยวพักกันสักครู่นะครับเดี๋ยวเรามาชมยกสองครับ
เดี๋ยว
มีภาพช้านะครับแม่ ภาพช้านี้ไม่ได้โดนหมัดนะครับขาเกี่ยวกันแล้วก็ล้มลงไป โดนตัดคะแนนกันไปคนละครั้งนะครับ สายลมนั้นกอดนะครับกอดแล้วทำให้รัสเซียนั้นคุมอารมณ์ไม่อยู่นะครับจับขายกเลยกรรมการมาเตือน
ครับตอนนี้คะแนนเป็นยังไงครับออกสองหนึ่งใช่ไหมฮะ
อ่า คะแนนออกมาเก้าสิบ สิบเก้าแล้วก็สิบเก้านะครับ เอ้ตอนนี้
ครับสายลมก็ยังเป็นรองอยู่ในยกนี้
ตอนนี้รัสเซียคะแนนนำนะครับ ทางด้านสายลม มาต้องต่อยแล้วนะครับยกนี้จะกอดไม่ได้แล้วนะครับ
<laughs> ต้องออกอาวุธให้มากขึ้นแล้วครับ
ครับ
ดูครับยังต่อยวืดวาดนะครับสายลม
ฮะ
ในรุ่นนี้เนี่ยเขาบอกเลยครับว่าไม่มีนักมวยเก่งเลยครับในรุ่นนี้
ครับ
แต่อย่ารวมมวยไทยไปด้วยนะครับ
อืม รัสเซียเข้ามาไม่โดนนะครับเอาละครับสายลม ฉวยโอกาสที่รัสเซียพลาดนะครับ กอดกันอีกแล้วนะครับ
ครับสั่งเบรกต้องถอยครับงานตอบนะฮะสั่งเตือนแล้วนะครับ ทางเบรกต้องถอยไปนะครับ
กอดเยอะไปนิดนึงนะครับสำหรับสายลม มารัสเซียเดินเข้าหาก็
ผมว่าต่อยสักอย่างนี้ถ้าสายลมตั้งสติดีๆเนี่ยคอยดักจังหวะสองจะดีกว่านะ
ครับ
รัสเซียคนนี้ไม่มีอะไรเลยครับ ก็ใช้ ขยันเดินเข้ามาหา
ฮะ
เห็นสายลมต่อยแล้วอึดอัดครับ
นะครับไม่ครับ
<laughs> ยังไม่แม่นยำเลยครับ
ครับต้องคุมอารมณ์ฮะ
ครับ แหมสายลมนี่ก็ผ่านระดับโลกมาหลายครั้งแต่กอด
เหนียวคอ
เหนียวคอยังกอดตลอดเหมือนกันนะครับ
ระวังนะครับถูกเตือนแล้วนะครับ
อ่ามาอย่างนี้ฮะเนี่ยจะลมดักจังหวะอย่างนี้จะดีกว่า
อืม
นะครับเข้าไปโม่เขา
ตอนนี้รัสเซีย รัสเซียเองก็ <laughs> พยายามจะดิ้นเหมือนกันนะครับ
เนี่ยอันนี้ต้องเตือนฝ่ายแดงนะครับเขาสั่งเบรกก็ยังดันเข้าไปนะครับ
ครับ เข้ามา
เนี่ยอย่างนี้แล้วออกมาฮะไม่ต้องไปอะไรมากๆเลยนะครับ
อ่า
ใช่ฮะดักต่อยครับให้สวยๆ
เนี่ยไปใช้อารมณ์อย่างนี้นะครับจะเสีย
กรรมการสั่งหยุดแล้วนะครับแม่ผลักออกไป ตาทางมุ่งมั่นเอาจริงแล้วนะครับทางด้านสายลม
<laughs>
แหมคงได้ยินคุณลีมิงนะครับว่าอึดอัด ล็อกแขนไว้ก่อน
เนี่ยอย่างเงี้ยอย่าต้องเก็บอารมณ์ให้ได้
กรรมการเห็น ครับ
คือ
โดนหมัดของรัสเซียเหมือนกัน
โอ้สายลมก็น่าจะดึงตัวออกไปครับแล้วมาเล่นกันวงนอก
ครับเตือนแล้วครับ
อืม
บอกให้เบรกให้แยกกันแยก ขาดโทษอีกแล้วนะครับ ทางนี้ รัสเซียเข้ามาต่อยหนึ่งสอง สาย
ดูเรี่ยวแรงของสายลมครับเริ่มเป่าปากแล้วครับ
โอ้โหรัสเซียก็ไม่ฟังเสียงเหมือนกันเออหมัดขวา
โอ้
เนี่ยอย่างเงี้ยครับ
ได้ดี
เล่นจังหวะดีกว่าสายลมดีจะไปเล่นมั่วๆกับเขา
<laughs> ไม่ออกยูโดกันซะแล้วนะครับตอนนี้
มีสตาฟโค้ชบอกขยันต่อยครับ
มาหมดยกหมดยกที่สองครับ มาลุ้นกันอีกยกหนึ่งนะครับลุ้นอีกยกหนึ่งยกหน้าครับพักสักครู่ครับ ดูภาพช้านะครับแม่นี่สายลม ต่อยในจังหวะที่ รัสเซีย <laughs> แม่สนุกสนานนะครับคนดูก็สนุกสนานไปด้วย เรามาชมยกสุดท้ายนะครับ ตอนนี้คะแนน ยกที่แล้วนี่ออกมา เก้าสิบ สิบเก้า แล้วก็เก้าสิบนะครับ แหมยกสอง
ก็คือสายลมชนะ สองหนึ่ง
เออสองเราชนะสองหนึ่ง
นะครับเอาละครับยกสุดท้ายเป็นยกตัดสินครับ
ยกแรกแพ้สองหนึ่งนะครับยกสองชนะสองหนึ่งก็มาชิงดำกันนะครับยกนี้
ครับ ชิงดำ
ครับเล่นจังหวะสวยๆนะครับสายลมผมไม่อยากให้เข้าไปโม่กับเขา
ครับ
เพราะรัสเซียนี่ก็ไม่มีอะไรนะครับ
อ่ะมั่วเหมือนกันนะฮะ
<laughs>
สายลมก็อย่าไปกอดนะครับไม่ต้องกอด
ครับ สายตาดีกว่าจังหวะดีกว่าไม่เหนื่อยด้วย
ครับ
เล่นจังหวะสบายๆอย่างนี้แหละครับเนี่ยแล้วก็เนี่ยออกเงี้ยฮะสบายครับเนี่ยเนี่ยแล้วออกมาอย่างนี้แหละครับสบาย
อืม
อย่าไปมั่วกับเขา
อ้าวกอดอีกแล้วสายลมกอดอีกแล้ว ทำอย่างนี้
เนี่ยครับ
ยกสองชุดนี่สายลมทำได้ดีนะครับ เสียเข้ามาโดนหมัดขวาของสายลมอีกทีนึง
เนี่ยอย่างนี้แล้วออกมา เนี่ยอย่างเงี้ยได้จังหวะอย่างนี้นะฮะจะสวย
ครับ
นะครับ แต่ยาวๆเนี่ยกรรมการจะเห็นชัดเจน
คือคืออยากจะต่อยาวๆครับแต่จังหวะคู่ต่อสู้มันถึงตัวตลอดนะครับ
เข้ามาใกล้เกินไป เนี่ย
อืมอัปเปอร์คัตขวานี่สวยนะครับ อ่ากอดอีกแล้ว รัสเซียเดินเข้าหานะครับ สายลม
คุณกระพองครับเพราะว่ารัสเซียก็ไม่มีอะไรนะเดินเข้ามาก็มัวๆหมัดฟาดไปฟาดมา
ใช่ แต่ว่าสายลมก็ไปกอด เยอะนะครับ
ครับต้องระวังถูกตัดคะแนนทียุ่งนะครับ
ครับ จะกอดทำไม โดนหมัดแยบไปทีหนึ่ง
ก็
โดน
จริงๆก็ใช้ footwork ออกซ้ายออกขวาไปนะครับ
นั่นก็ใน ครับแล้วก็หนีออกมาเนี่ยผมว่าจะน่าจะดีกว่าไม่เหนื่อยด้วยไม่กินอะไรด้วย
อ่า ฮุกอัป
เนี่ยอย่างเงี้ยครับหลักอย่างนี้นะครับแล้วก็ปล่อยออกมาอย่าไปจับเดี๋ยวถูก
อัปคัตขวามาครู่สวยนะครับ
เตือนอีกครับ
ก็ อย่างนี้ลักษณะอย่างนี้นะครับบ่งบอกว่าสายลมเองเนี่ยคง
ก็หมด
ผ่านการฝึกซ้อมยังไม่ดี
ครับ
นะครับ
สภาพสภาพร่างกายไม่สมบูรณ์ครับ
ครับ ครับ
ก็ยังเรียนให้ทราบครับว่ากำลังพักฟื้นอยู่
อ่าเป็นไปได้เป็นไปได้
ครับ
เกล็ดเลือดต่ำแล้วครับ ใช่ไหมฮะอาจารย์
ครับก็ ประมาณนั้นครับต้องรับประทานพวกเอ่อ
ครับ
เอ็มร้อย
ลาบลาบเลือดเยอะๆหน่อย
<laughs> ต้องก็ต้อง
เอาเบรกต้องถอยออก
ตามโภชนาการต้องหาแพทย์นะครับ ยกสุดท้าย ยกนี้นี่ถือว่าสายลมก็ยังทำ
เนี่ยอย่างนี้แหละครับต่อยอย่างนี้
เนี่ยทำไมไม่ออกไปต่อยอย่างเงี้ยก็ทำมา เหนื่อยนะครับสายลมก็เหนื่อย ก็ยัง
คนดูก็เหนื่อยครับเหนื่อยใจ
กับ อึดอัด
ได้ลุ้นกันไปด้วยครับ
อืม สายลมเองนี่แหมประสบการณ์นี่โอลิมปิกมาสองครั้งแล้วนะครับ แล้วก็ซีเกมเอเชียนเกม โอ้ สวยอ้าวสวยนะครับเนี่ยถ้าต่อยอย่างนี้ก็ต่อยโอ้โห
เนี่ย นี่แหละครับสิบวิสิบวิสุดท้ายสิบวินี่แหละครับนาทีทอง
แม่ แม่ อ่า
อ่า
แหมชุดนี้นี่สายลมทำได้เยี่ยมเลยครับ
โอ้ดู
โค
สายลมที่เดินเข้ามุมเนี่ย
ไม่น่ามีปัญหาไม่น่ามีปัญหา
แหม ก็ต้องดูนะครับดูการประกาศคะแนนอย่างเป็นทางการอีกครั้งหนึ่งนะครับ ดูภาพช้า ภาพช้านี่หนักไปทางมั่วด้วยกันทั้งคู่ครับ
เขาเรียกว่าหลบหลบหลีกเก่งครับ อย่าไปพูดว่ามั่วครับเราโดนฟ้องนะ
อ๋อหลบหลีกเก่งหลบหลีกเก่ง
สายตาดีทั้งคู่ครับ
<laughs> อ่าอ่าดูประกาศนะครับอย่างเป็นทางการ
กรรมการก็ไม่ทราบจะปวดหัวครับกับการให้คะแนนนะฮะ แต่ว่าสายลมก็เริ่มต่อยได้ชัดๆในช่วงท้ายยกครับ
ครับ
ครับ
ยกที่สามนี่จะดีกว่านะครับ
อ่า
The winner is Blue.
The winner is blue นะครับแม่ ชุดสุดท้ายนี่แหละเองละมั้ง <laughs> ที่ชนะ แม่ ก็หลังจากที่
ครับคะแนนออกมาแล้วครับ
ฟัดเหวี่ยงกันมาพักใหญ่นะครับ
ยี่
ปลายยก
ครับ ยี่หกยี่เก้ายี่เก้ายี่หกยี่เจ็ดยี่แปดครับ
แม่
สายลมสวมบทจอมบันทาเลยครับ
สองหนึ่ง
แล้วพรุ่งนี้ก็เดี๋ยวได้มาดูสายลมอาดีครับในรอบชิงชนะเลิศจะ
นี่ชนะสองหนึ่งเองนะ
สูสีนะครับ
สองหนึ่งครับสองหนึ่ง
จะชิงกับใครเดี๋ยวคู่ต่อไปครับ
ครับ
เราพักกันสักครู่นะครับพี่ผ่องครับ
ครับ